ในชีวิตจริง ไม่มีใครตอบได้ว่า เส้นทางที่ดีที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุด ให้ผลตอบแทนกับชีวิตและธุรกิจสูงสุดคือเส้นทางไหน ในบรรดาดอกไม้หลายล้านดอกในป่า ผึ้งเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าควรบินไปแสวงหา แล้วนำน้ำหวานกลับมาที่รังอย่างไร เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด แต่ผึ้งทุกตัวล้วนมีเส้นทางที่ตนคิดว่าดีที่สุด ซึ่งจะใช้ในการนำน้ำหวานกลับมาที่รังเพื่อสร้างน้ำผึ้ง มนุษย์ก็เฉกเดียวกัน ความพยายามหาหนทางสู่ความสำเร็จ บางครั้งหาได้เป็นเส้นทางที่ถูกต้องเบ็ดเสร็จ แต่เป็นเส้นทางที่เราต้องทดลองเดินทางไป ผิดบ้าง ถูกบ้าง